ลูกพีชลูกพีชพาสนุก
จะเอาไฟเบอร์จะเอาโกโก้จะเอาลาเต้จะเอากาแฟดำเลือกเอาเลยตามใจสุดๆได้อั่งเปาทุกกล่องไม่มีสีเขียวไม่มีสีฟ้าส่งฟรีทัดไปแล้วก็ส่งฟรีมีอั่งเปาได้ทุกกล่องอย่ามาเรียกร้องตอนโปรโมชั่นหมดไปแล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับช่องลูกพีชลูกพีชพาสนุกอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ ลูกพีชนะคะ ที่มาแต่งตัวอย่างนี้ ลูกพีชไม่ได้จะไปงานคอสเพลย์นะคะ แต่ว่าลูกพีชจะมารีวิวสินค้าค่ะ ลูกพีชนะคะ สั่งของมาจากเพจพิมรี่พายค่ะ เราจะมารอลุ้นกันดูนะคะ ว่าจะมีอะไร ขอบอกเลยนะคะทุกคนว่านี่นะคะเป็นครั้งแรกของลูกพีชเลยนะคะ ที่สั่งสินค้ามาจากพี่พิมรี่พายค่ะ ที่เราสั่งมานะคะ เพราะว่าเราอยากจะลุ้นนะคะว่าเราจะได้อั่งเปาเป็นแบงค์สีอะไรจ้า เพราะคำพูดที่ว่าแจกไม่ยั้งแจกไม่หยุดแจกแบบจุกๆ ไม่ต้องลุ้นเลยจ้า ได้ทุกกล่องแน่นอน ได้ทุกกล่องไม่ต้องลุ้นของพี่พิมรี่พายนี่นะคะ บอกเลยว่าลูกพีชอดใจไม่ไหวถึงขั้น กดสั่งมา2กล่องเลยค่ะ กดสั่งมา2กล่องเลยค่ะ แบบว่าทรงอย่างแบดแจกอย่างดุอะจ้า มากันค่ะทุกคนไม่รอช้าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยค่ะว่า เราจะได้สีแดงสีม่วงหรือว่าสีเทาจ้า
หากกล่องนี้โดนเปิดจอแก่กรุณาปฏิเสธการรับค่ะ
อย่างที่พี่พิมรี่พายบอกเอาไว้นะคะว่า หากกล่องนี้โดนเปิดเจาะแกะกรุณาปฏิเสธรับสินค้านะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คสินค้ากันค่ะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุ้นกันเลย กล่องนี้นะคะมีรูนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยทะลุมากค่ะ แล้วก็พอเอามารีวิวต่อได้นะ อีกกล่องนึงค่ะ กล่องนี้จะเป็นกล่องสีเขียวนะคะ ก็หนักหน่อยนิดนึง กล่องนี้ก็จะไม่ค่อยมีรูไม่มีรอยเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยจ้า เราจะเริ่มจากกล่องสีเหลืองกันก่อนเลยนะคะ เป็นไงเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยค่ะ เราจะเสกคัตเตอร์ออกมานะคะ เต้นเต้น มาเลยจ้า หนึ่ง สอง สาม
Wow.
อันนี้ทุกคนเห็นอย่างเดียวนะคะ ลูกพีชยังไม่เห็น เรามาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรบ้าง โอ้ อุ้ยอุ้ย นี่นะคะทุกคนคือเราอยากได้มานานแล้วค่ะ อันนี้นะคะที่ลูกพีชสั่งนะคะเพราะลูกพีชอยากจะได้อันนี้นะคะ เอามาเล่นค่ะ ไม่ใช่แล้ว นี่ มีสองอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นกาแฟค่ะ แล้วก็จะมีซองอั่งเปาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันค่ะว่าจะมี สีอะไร โหทุกคนก็ได้แบงค์ร้อยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะอย่างน้อยเราก็ได้แบงค์ร้อยค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแกะกล่องสีเขียวกันค่ะกล่องนี้ก็จะแบบแอบหนักนิดนึงเนาะก็มาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะทุกคนได้เวลาลุ้นแล้ว3 2 1มาดูกันนะคะว่าข้างในจะมีอะไรบ้างค่ะ โอ้ หลุดลงมาเลย นี่นะคะเป็นซองค่ะแล้วก็มี อันนี้คืออะไรมันคืออะไร มันคือเม็ดฟูมันคือเม็ดฟู มันเป็นเม็ดฟูนะคะทุกคนเม็ดฟูมี3รสนะคะทุกคนรสแรกเป็นรสทับทิมค่ะรสที่2นะคะก็เป็นรสมะนาวนะคะเอ้ยเป็นรสเลมอนนะคะรสที่3ก็เป็นรสส้มค่ะ นี่จะมี3อันนะคะต่อไปเราจะมาดูกันว่าอั่งเปาเราจะได้100เหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าเราจะได้เยอะขึ้นนะคะ เรามารอลุ้นพร้อมกันจ้า เปิดแบบ Y2K 1 2 3ได้แบงค์ร้อยแล้วค่ะทุกคน ไม่ได้แบงค์พันไม่ได้แบงค์500แต่ก็ยังดีนะคะที่เราได้แบงค์ร้อยค่ะเราได้มาทั้งหมด200 บาทนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างนะคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าที่ลูกพีชมาเปิดอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาบอกราคากันนะคะว่าแต่ละกล่องเนี่ยลูกพีชซื้อมาในราคากี่บาทค่ะ กล่องนี้นะคะมีกาแฟแล้วก็อั่งเปานะคะลูกพีชซื้อมาในราคา280 บาทค่ะกล่องใหญ่สีเหลืองนี้นะคะ กล่องต่อไปนะคะเป็นกล่องสีเขียวนี้ค่ะลูกพีชนะคะซื้อมาในราคา290 บาทค่ะก็จะมีเม็ดฟูนะคะแล้วก็มีอั่งเปาค่ะ ลูกพีชนะคะก็มาร่วมสนุกกับพี่พิมรี่พายนะคะจะได้เยอะได้น้อยก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะอย่างน้อยนะคะแล้วก็มาเล่นกันจ้า สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ลูกพีชด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ